สวัสดีเจ้า วันนี้จะมาทำตำขนมจีนใส่หมูยอนะเจ้า วันนี้ป้านอมมีใจ๋อยากกิ๋นตำขนมจีนนะเจ้า วัตถุดิบและเครื่องปรุงก็ต๋ามนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเฮามาลงมือตำกั๋นเลยเจ้า เอาพริกกระเทียมลงไปก่อนนะเจ้า ตามด้วยผงชูรส ใส่ไปโขลกก่อนนะเจ้า แล้วก็เอาถั่วเจ้า ถั่วฝักยาว ใส่มะเขือลงไปนิดหน่อยเจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บเจ้า แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำมะขามเปียกเจ้า แล้วก็น้ำปลา ใส่มะนาวลงไปเลยนะเจ้า บีบลงไปเลย ปูดอง กุ้งแห้ง ตามด้วยมะเขือเทศ ใส่มะเขือส้มนะเจ้า ชิมก่อนนะเจ้า สุดยอดเลยเจ้า ทีนี้ก็เอาหมูยอใส่ไปเลยเนาะ เจ้า สีน่ากิ๋นขนาดเนาะ เจ้า ทีนี้ก็เอาขนมจีนใส่ไปเลยเนาะ แซ่บๆ เลยเจ้า มาเจ้าเพื่อนๆ พี่น้อง มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า ทีนี้เฮามาตักใส่จานกั๋นเลย เจ้า ก็ได้ประมาณนี้นะเจ้า มาเจ้าเพื่อนๆ มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ป้านอมทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะเจ้า ปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า